สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้กระเบนฟิชชิ่งครับพาทุกท่านมาตกปลาที่ บ่อตกปลาลูกศรนะครับผม ก็แถวบางพลีนะครับผม วันนี้ก็มากับ น้ำบอยยักษ์ยิ้มนะครับนี่นะครับพระเอกของเรานะครับผม นั่งอยู่ท้ายบ่อนะครับ
สวัสดีครับผม
แล้วก็มีน้าป๊อปนะครับผมนี่หัวใจของเบ่งครับผม นั่งไหนครับ
โอ้
ได้
จอดรถได้ตรงนู้นก็นั่งตรงนู้น
ดีดีทางนู้นอ่ะ
มา14 โมง
อันนี้ก็ทีมงาน MVP นะครับผม ก็มานั่งอยู่ตรงหัวบ่อนะครับ นี่นะครับผม
วันนี้ก็เอาเหยื่อผสมเองมาใช้นะครับผม ก็ตั้งชื่อว่าไฮเกรดบิ๊กฟิชนะครับ ยังไม่ได้ทำจำหน่ายนะครับผม เพราะว่าไม่มีเครื่องบดอะไรนะครับ เครื่องมือยังไม่พร้อมนะครับ ก็ ผมผสมแบบเป็นฝุ่นๆนะครับสำหรับการ ตกปลาช่วงเช้านะครับ เพื่อ เอาไว้เป็นเหยื่ออ่อยนะครับ ส่วนเหยื่อปั้นเม็ดเราก็ผสมเป็นนวดนิ่มหน่อยนะครับ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ภาพที่เห็นเป็นภาพช่วงบ่ายนะครับผม ก็ช่วงน้ำเดือดไม่ได้บันทึกภาพนะครับ เกิดการผิดพลาด ในการถ่ายทำช่วงเช้านะครับ กล้องไม่บันทึกนะครับผม วันนี้ก็ขอจะนำเสนอในกรณีการตกปลาเกี่ยวปลาเกี้ยวปลาไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับ กินเบานะครับผม เราสังเกตอาการทุ่นแบบไหนนะครับ วันนี้ก็ใช้คันชาร์กระยะ 3.0 นะครับผม วันนี้หลังจากที่ไล่เหยื่อการตกลังปลาเกี่ยวนะครับ ก็ลองจับจีบเล็กจับจีบใหญ่นะครับผม ก็มาลงตัวนะปั้นเม็ด นวดนิ่มไว้ข้างในแล้วก็หุ้มด้วยเหยื่อล่อนะครับผม เป็นเหยื่อผงหุ้มไว้ข้างนอกนะครับ วันนี้เล่นสไตล์หลิวเปอะนะครับผม ก็รูดทุ่นขึ้นสูงๆนะครับ ห่างจากปลายคันสักศอกนะครับผม ก็ใส่ทุ่น หลิวเปอะนะครับ วัดจังนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการตกรังปลาเกี่ยวนะครับ ผมให้ความสำคัญในการถือคันรอนะครับ ถือคันรอ เพราะว่ามันเป็นแค่เสี้ยววินาทีนะครับผม จังหวะปลากดนะครับ มันไม่ได้กดแช่ไว้นานนะครับ แค่นิดเดียวนะครับ เราต้องชิงจังหวะนั้นให้ได้นะครับผม ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์เทคนิคส่วนตัวแล้วกันนะครับผม ก็ไม่ได้สอนแต่อย่างใดนะครับผม ใครใฝ่รู้ก็เก็บไป ใครที่รู้แล้วก็มีเทคนิคของตัวเองนะครับผม ในการตกหลิวเปอะนะครับผมจะรักษาระดับข้อสีไว้ที่2ข้อสีนะครับ นั่นคือสีเขียวท่อนล่างนะครับสีแดงท่อนปลายนะครับผม เกิดมันถอนขึ้นมาก็จะดึงคันนะครับรักษาระดับไว้ที่ข้อเขียวนะครับผม เกิดว่า มีอาการขึ้นลงก็รอนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นที่จะรอนะครับผม ครั้งนี้ผมรอจนปลายแดงมิดเลยนะครับเพราะว่า กดถึงข้อเขียววัดไม่ค่อยได้ตัวนะครับผม กดถ้าปลายแดงจมมิดนี่โอกาสได้สูงนะครับผมก็จะ เย็นใจเย็นที่จะรอนะครับรอจนปลายมันกดลงจมมิดนะครับผม ก็มีอาการขึ้นลงขึ้นลงนานแสดงว่าปลายังตอมเหยื่อนะครับ ก็ใจเย็นที่จะรอนะครับผม จากในรูปก็มีอาการ กดขึ้นลงนะครับ ก็รอชิงจังหวะนะครับ รอให้จมไปเลยนะครับถึงจะวัด
หลุมเดียวครับ <laughs> ลงทุนไปเยอะ หลายแล้วครับ
เหยื่อเม็ดนี้เกี่ยวนวดนิ่มเพียวๆนะครับก็เม็ดใหญ่หน่อยนะครับผม ก็ คือความคิดก็คือให้ปลามันเข้ามาเล่นเหยื่อนะครับผมเพื่อให้ออกอาการไวนะครับเพราะว่าเหยื่อมันเหนียวมันก็อาจจะเขี่ยไปเขี่ยมานะครับ ให้ทุ่นมีอาการที่ไวขึ้นนะครับ ก็รักษาระดับ2ข้อเหมือนเดิมนะครับผม ใจเย็นจะรอนะครับ ก็มีอาการขึ้นลงก็คือปลาเข้าแล้วนะครับ ก็รอจนกว่าจะจมนะให้ปลาจมมาเลยนะครับผม บางตัวก็รอนานนะครับกว่าจะกดจมมิดนะครับผม ก็สำคัญนะครับผมมืออย่าห่างจากคันนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่เสี้ยววินาทีนะเราต้องชิงจังหวะนั้นให้ได้นะครับผม คุณก็มีอาการขึ้นลงนะครับผมแสดงว่าปลายังเล่นเหยื่ออยู่นะครับ รอให้กดจมมิดเลยนะครับถึงจะวัด
สวยๆครับ
เหยื่อเม็ดนี้ก็ใช้นวดนิ่มเอาไว้ข้างในนะครับ แล้วก็พอกด้วยเหยื่ออ่อยนะครับผม สำคัญต้องมีเหยื่ออ่อยไว้ตลอดนะครับ เพื่อเลี้ยงฝูงปลาอยู่กับเรานะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะไม่กินนะครับ มันก็เข้ามาเล่นเหยื่อมาตอมเหยื่ออยู่นะครับผม นิสัยของมันนะครับ ก็เข้ามาบดเหยื่อมาเขี่ยเหยื่อเล่นนะครับ ก็เราต้องอาศัย การดูทุ่นชิงจังหวะเอานะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ รักษาข้อสีที่2ข้อสีนะครับผม สังเกตอาการทุ่นนะครับ ถ้าทุ่นขยับก็แสดงว่าปลายังสนใจเหยื่ออยู่นะครับผม ยังไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีอาการห่างๆนะครับผม บางตัวก็นาน บางตัวก็ไวนะครับ ก็สังเกตเอานะครับ จากในรูปก็คือมีอาการขึ้นลงนะครับ ปลาก็ยังเล่นเหยื่อนะครับ ก็นั่งรอชิงจังหวะไปก่อนนะครับผม สำคัญมืออย่าห่างจากคันนะครับ แค่เสี้ยววินาทีนะครับผม สวยๆครับ วิธีการที่จะทำให้เรามีความสามารถในการตกมากขึ้นนะครับ ก็ ไป หาข้อมูลไปศึกษากับคนที่ตกเก่งๆนะครับผม สำหรับผมก็คืออาจารย์ยุทธสับเด้งนะครับ ผมสังเกตอาจารย์นะครับ ไปครั้งไหนนะครับผม ถ้าผมได้5ตัวนี่แกต้องได้มากกว่าผมนะครับผม ผมก็พยายามศึกษาจากแกนะครับ เทคนิคในการไล่เหยื่อก็สำคัญนะครับผม ก็ลองจับฝุ่นเล็กจับฝุ่นใหญ่ เหยื่อนวดนิ่มนะครับ ทั้งไม่พอก เหยื่ออ่อยแล้วก็พอกนะครับ ก็ลองไล่ดูนะครับผม แบบไหนที่มันมีอาการหรือปลามันกินไวเราก็ใช้แบบนั้นนะครับ เพราะแต่ละแมตช์แต่ละครั้ง ปลาอาจกินแตกต่างกันนะครับ การเข้าของปลาอาจแตกต่างกันนะครับ ก็ผมก็ศึกษาหาความรู้กับ อาจารย์ยุทธสับเด้งเลยครับ ไอดอลของผมนะครับผม ก็ มีหลายๆคนครับ อาจารย์โหน่งนะครับผม อาจารย์หนงจะเก่งในเรื่องการอ่านนิสัยของปลานะครับผมก็ได้เทคนิคการ ปลาเข้าเหยื่อแบบไหนนะครับ แล้วก็มีอาจารย์กร MVP นะครับผมเทคนิคการไล่เบ็ดเลอเบ็ดนะครับผม แล้วก็มี ไอดอลหลายๆคนนะครับผมนาคิตตี้นะครับก็เข้าไปศึกษาหาความรู้จากคลิปนาคิตตี้ด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณ บรรดาอาจารย์ต่างๆด้วยนะครับผม ก็มาดูทุ่นกันต่อนะครับ ก็ตัวนี้ก็รอนานพอสมควรนะครับ ทุ่นยังมีอาการอยู่ก็ยังไม่เปลี่ยนเหยื่อนะครับเพราะว่า ปลายังตอมเหยื่ออยู่นะครับผมยังเล่นเหยื่ออยู่นะครับมีขึ้นมีลงในข้อสีส้มนะครับผม ก็ใจเย็นที่จะรอครับถ้าเราวัดไป ก็เสียโอกาสนะเพราะว่าปลามันเข้าอยู่แล้วนะครับผมก็ยังไม่ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนเหยื่อนะครับ การวัดปลาบ่อยๆก็อาจทำให้ปลาแตกตื่นได้นะครับ ก็เรามุ่งมั่นที่ จะรอชิงจังหวะดีกว่านะครับสำหรับผมคิดแบบนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าท่านอื่นจะคิดแบบไหนบางคนก็ ทุ่นขยับก็สับนะครับผม ก็แล้วแต่ แต่ละท่านนะครับที่จะคิดอ่านเกมแบบไหนนะครับผม สำหรับผมก็แชร์ประสบการณ์แบบนี้นะครับ
ได้แล้วครับ
หลังจากที่เราทอยเหยื่อไปนะครับก็ดึงคันเข้ามานะครับตั้งทุ่นในระดับที่2ข้อสีนะครับ สำหรับการตกลิ้วเปิดของผมนะครับผม ก็โยนไปสุดสายแล้วครับเราต้องกะระยะเอานะครับว่า เวลาเหยื่อมันจมแล้วทุ่นมันลอยแค่ไหนระยะคันจะอยู่ ให้ระยะคันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมในการจับของเรานะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแชร์ประสบการณ์ในการสังเกตในการทุ่นของตัวเองนะครับผมก็เผื่อนักตกปลาหน้าใหม่เข้ามา ก็จะได้ศึกษาเป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ตกปลาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็อยากจะแบ่งปันนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับคนอื่นบ้างนะครับผมไม่มากก็น้อย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่วยกดติดตาม กดไลค์หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับผม มาดูอาการทุ่นกันต่อนะครับ ก็ทุ่นมีอาการขึ้นลงอยู่นะครับผม รอครับรอปรากฏนะครับผม รอ ขีดแดงจมเลยนะครับ
ได้แล้วครับ ปลาหน้าสายันนะครับผมวันนี้ได้เท่าไหร่ คู่หูไม่มาครับโอ้ได้เยอะอยู่ครับผม สวยงามครับ นั่งเลย สวยงาม มาดูผลงานนะบอยนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับวันนี้ โอ้สวยงามนะครับผม นั่งลงเลย โอ้รอๆเลยครับ
มาดูผลงานของผมวันนี้นะครับผมกับสูตรเหยื่อมั่วๆนะครับผม อร่อยไม่ซ้ำมันทุกเม็ดนะครับบิ๊กฟิตนะครับผม ก็ได้ ก็พอประมาณนะครับก็ไม่ถือว่าหาบอะไรมากนะครับผม มาชั่งที่บ้านก็ 23 โลนะครับ
ดูผลงานน้าเอกนะครับผม นี่นะครับปลาตัวแรกครับ500วันนี้หล่อเลยนะครับผม ได้ปลาตัวแรกนะครับ500โอเคครับผมครับ ผลงานน้ามนัสนะครับผมนี่นะครับ มาดูผลงานน้าทิวนะครับ มากับน้าเอกนะครับผมรามอินทรา โอ้รอครับรอครับวันนี้ สวยงามครับ มาดูผลงานน้าโลด NKS นะครับ วันนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม โอ้ ก็พอได้นะครับผมนั่งเลย รอๆเลยครับ มาดูผลงานนะ MNKS นะครับผม โอ้ได้การครับวันนี้ รอๆเลย อ๋อนั่งทางนู้น
นั่งทางนู้น
นั่งทางนู้น <laughs>
นั่งตรงกระป๋องดำเลยค่ะ
โอ้รอๆครับผม มาดูผลงานนักไก่นะครับนั่งอยู่หัวบ่อนะครับผม ทีมงาน NKS อ๋อวันนี้ก็ พอได้กินนะครับ เอานั่ง อย่าตกปลา NKS นะครับ มาดูผลงานนานุ MVP นะครับทีมงาน MVP นะครับโอ้ก็ได้เยอะอยู่นะครับ นะลบก่อนนั่งนะ
ตัวบัวเดียวกันก็บัวดิ
นานุ MVP นะครับผม
ตกกว่าเดียวกันหรือเปล่า
ดูผลงานนะก๊อฟ MVP นะครับผม โอ้โหมีไซโบเลยครับ นั่งเลยครับ หล่อๆเลยครับนักกอล์ฟ MVP นักกรได้ทับทิมด้วยนะครับผมหล่อๆครับ ขอภาพนิ่งที ผลงานหน้าเดียว MVP นะครับ นี่นะครับผม มี2กระชังนะครับโอ้โห หัวจ่าย MVP นะครับผมหน้าเดียวนะครับ สุดยอดครับ2กระชังไปเลยนะครับ มาดูผลงานน้ำใหม่ ทีมงาน MVP นะครับ โอ้โหท่าทางจะเยอะนะครับดึงไม่ไหวนะครับ ดึงไม่ไหวนะครับ เอาสวิงออกก่อน ดึงไม่ไหวนะครับ โอ้ของน้ำใหม่นะครับผมโอ้ได้อยู่นะครับ สวยงามครับผม วันนี้ก็หมดเวลานะครับผมก็4 โมงกว่าครับต้องเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับผมต้องเอาปลาไปขายด้วยนะครับ วันนี้ก็ปลากินทั้งวันนะครับผมใช้ชาคระยะ 3.0 นะครับผมสายเมนก็เบอร์ 3 นะครับเบ็ดก็ ตอนเช้าใช้เบอร์ 8 กับเบอร์ 9 ตกปลากินนะครับเนื่องจากว่ามันมีปลาไซส์ใหญ่นะครับก็เลยเลือกเบ็ดเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับผม ก็ได้ตัวนะครับตกล้างปลากินนะครับช่วงเช้า ก็ช่วงสายมาก็ ใช้ทุ่นหลิวเปอะนะครับตกสไตล์หลิวเปอะ ก็ใช้เบอร์ 9เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าหุ้มเหยื่อขอเดียวนะครับผม ก็ได้ปลาโบมากินเต็มปากเลยครับ วันนี้ได้ปลาโบนินโบมา2ตัวนะครับผม แล้วก็ตกหลิวเปอะก็ เก็บมาเรื่อยๆนะครับเก็บมาเรื่อยๆก็ปลากินทั้งวันนะครับวันนี้นะครับผม ก็ใช้ให้เกล็ดผสมเองนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็มีความคิดเห็นอย่างไงก็คอมเมนต์มานะครับวันนี้กระเปนฟิชชิ่งขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านกระเปนฟิชชิ่งขอกราบลาสวัสดีครับสวัสดีครับ